เสียงกีตาร์โปร่งสะท้อนผ่านลมก็เดินออกไปไม่ยอมจมอยู่ตรงที่เก่าโลกนี้ไม่มีกรงขังไม่มีใครควบคุมเราแค่เชื่อในฝันใจฉันมันพร้อมจะเดาความฝันลอยไปเหมือนเมฆบนฟ้าแสงแดดกระทบแต่ปลายหญ้าไม่ต้องรอใครมาไขประตู เพราะความจริงเราเลือกได้จะเป็นใครอยู่ โลกนี้ไม่มีกรงขังมีแค่ฉันและทางที่ไป ไม่ว่าลมจะพัดแรงเท่าไรฉันจะบินข้ามฟ้า อิสระคือของเรา ชีวิตเราเลือกเองได้ จะวิ่งไปให้ถึงเส้นชัยแม้ใครจะมองว่าไกล กีตาร์โปร่งบรรเลงจังหวะที่ฉันเลือก beat ฮิปฮอปดังในใจฉันมันเสียงเครื่องเตือนทุกอย่างก้าวคือการสร้างทางที่ฉันมันไม่มีอะไรหยุดฝันไม่มีใครหยุดฉัน ออกจากกรอบเดิมแล้วพุ่งไปข้างหน้าแม้จะมีเสียงที่บอกว่ามันไร้ค่า แต่ฉันจะลุกขึ้นด้วยแรงในตัวเขียนเรื่องราวของตัวเองบนกระดาษที่ยังว่างเปล่า โลกนี้ไม่มีกรงขังมีแค่ฉันและทางที่ไป ไม่ว่าลมจะพัดแรงเท่าไรฉันจะบินข้ามฟ้า อิสระคือของเรา ชีวิตเราเลือกเองได้ จะวิ่งไปให้ถึงเส้นชัยแม้ใครจะมองว่าไกล จะวิ่งไปถึงเส้นชัยแม้ใครจะมองว่าไกล ไม่ต้องกลัวความล้มเหลวที่เคยเจอมันคือบทเรียนที่ทำให้เรายิ่งใหญ่กว่าเดิมสายลมที่พัดแรงคือเพื่อนร่วมทางทุกก้าวที่ย่างไปคือเส้นทางที่เป็นฉันโลกนี้ไม่มีกรงขังมีแค่ฉันและทางที่ไป ไม่ว่าลมจะพัดแรงเท่าไรฉันจะบินข้ามฟ้า อิสระคือของเรา ชีวิตเราเลือกเองได้ จะวิ่งไปให้ถึงเส้นชัย แม้ใครจะมองว่าไกล จะวิ่งไปถึงเส้นชัยแม้ใครจะมองว่าไกล ไม่ต้องกลัวความล้มเหลวที่เคยเจอมันคือบทเรียนที่ทำให้เรายิ่งใหญ่กว่าเดิมสายลมที่พัดแรงคือเพื่อนร่วมทางทุกก้าวที่ย่างไปคือเส้นทางที่เป็นฉันโลกนี้ไม่มีกรงขัง มีแค่ฉันและทางที่ไป ไม่ว่าลมจะพัดแรงเท่าไรฉันจะบินข้ามฟ้า อิสระคือของเรา ชีวิตเราเลือกเองได้ จะวิ่งไปให้ถึงเส้นชัยแม้ใครจะมองว่าไกล ไม่ต้องกลัวความล้มเหลวที่เคยเจอมันคือบทเรียนที่ทำให้เรายิ่งใหญ่กว่าเดิมสายลมที่พัดแรงคือเพื่อนร่วมทางทุกก้าวที่ย่างไปคือเส้นทางที่เป็นฉันไปนี่คือเส้นทางฉันแม้ใครจะมองว่าไกลไม่ต้องกลัวความล้มเหลวที่เคยเจอมันคือบทเรียนที่เคยเจอมันคือบทเรียนที่ทำให้เรายิ่งใหญ่กว่าเดิม สายลมที่พัดแรงคือเพื่อนร่วมทางทุกก้าวที่ย่างไป คือเส้นทางที่เป็นฉัน เท่านั้น